นะเนี่ย
เอา
ใช้ได้
มาดูยางกันครับมาดูยางคุณลุงครับ
ค่ะ
เออนี่นี่นี่
อันนี้กี่มีดครับลุง
อันนี้กี่มีดคะคุณลุง
มีมีดเดียวผมตัดมีดเดียวเนี่ย
ฮะมีดเดียวนะครับลุง
โอ
เออ้
ดูใกล้ๆนะครับ
มีดเดียว
มีดเดียว แล้วต้นอื่นนี่
โอ้เกือบ เกือบเต็มถ้วยนะครับ
ต้นอื่นแล้วรถถ้วยวันนี้ก็มีหน
<laughs>
ดู
ค่ะ
ดดูน่ะ ทั้งทั้งนู้นอ่ะนี่มันไกลอ่ะคุณพาไป
ต้นนี้เท่าไหร่ลุง
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาดูนะ
มีดเดียวก็ตัดคืนเดียว
อันนี้ก็มีดเดียวนะครับ
มีดเดียว
อันนี้มีดเดียวนะคะ ไม่ใช่ต้นเดียวนะคะ
มีดเดียวงั้นนะผมเพิ่งแค่ขาย
มีดเดียวนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี่
ไม่ใช่ต้นเดียวนะครับดูอันนี้ก็มีดเดียวใช่ไหมลุง
เออ มี เออมันจะ ไก่มีฝนหล่อลมมือเปล่าแล้วนะ
มีดเดียวเต็มปุเลยนะครับ <laughs> คุณลุงต๋อยให้พอใจมากครับนี่ครับไม่แกไม่เคยได้แบบนี้นะครับนี่
อ่ามันเคยมันเคยได้นะเนี่ย
มีดเดียวนะครับ ผลงาน โอ ทู เอเวอเรสต์ ครับ สวนของลุงต๋อยตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับผม
มาดูฝั่งนี้
มีดเดียวครับ
เนี่ยมีดเดียวเกือบเต็มถ้วยฝั่งนี้
ครับ
ยาวไปเลย
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เต็มถ้วยหมดเลยนะครับ ครับ
มีเดียวก็พอใจแล้วนะเนี่ย
เจ้าของสวนยิ้มเลยนะครับผม นี่ครับผม โอ้โหเต็มทุกถ้วยเลยนะครับ ไม่ใช่ต้นเดียวนะครับ ลุงแกใช้มาสองปีนี่ครับ ครับ มีดเดียวทั้งหมดนะครับ ครับผม นะครับต้นยางประมาณสิบกว่าปีนะครับ
ฝนจะตกละหลั่นปุ่มๆนะ
ครับ ฝนมาแล้วนะครับผม
ตอนนี้เขาตักบาตรไอ้เทโววันไหนกันคะคุณลุง
เต็มทุกถ้วยจริงๆนะครับมีดเดียว ครับ แต่ฝนยังไม่หมดนะครับลุงออกว่าออกพรรษาหนุ่นลุงฝนจะหมดนะครับ ครับวันนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับเกษตรกรท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เอเวอเรสต์การเกษตร ตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ มาไม่ถูกโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก ศูนย์ หก แปด สอง หกนะครับผม ครับสวัสดีครับ
ไม่ได้ผมต้องบอกคุณไงว่าคุณเจาะตลาดดีนะ
ค่ะไออันนี้ยางประมาณกี่พันต้นคะคุณลุงต๋อย
พันสามร้อยต้น
ค่ะ ผลผลิตได้เพิ่มไหมคะ
ปีเนี่ย ปีเนี่ยผมมาเพิ่งเปิดมาหางผลเนี่ย แต่ว่ารู้สึกว่า ปริมาณมันเพิ่มกว่าปีก่อน
ครับ
ค่ะ
เพราะคุณมาแนะนำไม่ใช่ตัวหลังเนี่ยตัวหลังที่ว่า
อืมตอนนี้จะสารอาหารเยอะ
เออ
ค่ะ ปีแรกคุณลุงใช้เอเวอเรสต์ค่ะ ปีนี้คุณลุงใช้โอทูค่ะ
เออปีแล้วอ่ะมัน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 ลองอันนี้
คะแนนเต็มสิบลุงให้กี่คะแนนครับผม
ค่ะ
เต็มเต็มของผมให้สิบเนี่ย
สิบเลยนะครับลุงครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเลย
มีดเดียวเกือบเต็มนะครับ
ก็ผมไม่เคยตัดประทับใจจอดอ่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับผม
ขอ ขอให้คุณลุงต๋อยแนะนำเกษตรกรหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
เอ๊ะมันดีนะเนี่ยใช้ กรีดหน้ายางก็ก็นิ่มเนี่ย
ค่ะ
นิ่มมีดธรรมดาผมก่อนผมผมตัดพันต้นเนี่ยรับมีดไปสองสามหน
ค่ะ
นี่รับหนเดียวปืดเลย
ค่ะ
ลุยนิ่มเลย
ลุงพอใจมากใช่ไหมครับ
โอ้ประทับใจจอดอ่ะ
ค่ะ
ร้านมาตั้งอยู่ใกล้นี่เอง
ค่ะ วันนี้ขอขอบคุณคุณลุงมากนะคะ
ประทับใจจอดนี่มันสุดยอดนะ
ครับมากครับลุง
อ่าครับผมครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า